ในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือเผชิญฝุ่น มีความพยายามที่จะส่งเสียงจากประชาชนในพื้นที่หลาย ๆ เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม หนึ่งในนั้นค่ะมีการปักหมุดรายงานเข้ามาผ่านทางแอปพลิเคชัน Csite ด้วยนะคะเล่าถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็เป็นความพยายามของคนในพื้นที่ที่อยากจะสื่อสาร ชวนดู 2 จุดทั้งจากเชียงรายและเชียงใหม่นะคะ จุดแรกค่ะ ชวนดูจากเชียงรายกันก่อนนะคะคุณผู้ชมปักหมุดเข้ามาจั่วหัวว่าเชียงรายไม่ทนฝุ่นค่ะ รายงานตั้งแต่วันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายค่ะคุณผู้ชม รวมตัวกันแล้วก็ลุกขึ้นมาพูดในสิ่งที่เขาต้องการบริเวณลานหน้าอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช 5 แยกพ่อขุนอำเภอเมืองเชียงรายนะคะทำกิจกรรมที่ใช้ชื่อว่าลูกหลานเชียงรายไม่ยอมตายผ่อนส่งนะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่เชียงรายแล้วก็อีกหลายจังหวัดภาคเหนือเผชิญกับหมอกควัน PM 2.5 ต่อเนื่องนานเกิน 90 วันแล้วค่ะถึงเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นนะคะ อีกพิกัดหนึ่งค่ะ ชวนคุณผู้ชมดูข้อมูลนี้จากเว็บไซต์ thecitizen.plus นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวจากเชียงใหม่ค่ะ ภาพนี้เป็นภาพที่เครือข่ายประชาชนภาคเหนือ นักวิชาการมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นายแพทย์รังสฤษดิ์ กาญจนวนิชนะคะ สภาลมหายใจเชียงใหม่ สภาลมหายใจภาคเหนือ และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารวมถึงคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ค่ะ รวมไปถึงคณะกรรมการกำกับตลาดทุน เหตุผลในการฟ้องก็คือมองว่านายกรัฐมนตรีรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ดิฉันเอ่ยไปเมื่อสักครู่ ไม่ได้ใช้มาตรการทางกฎหมาย หรือกลไกต่างๆที่จะทำให้คนในพื้นที่ได้มีสิทธิ์มีอากาศที่ส่งผลที่ดีต่อสุขภาพในการหายใจนะคะ เราประมวลเสียงที่เกิดขึ้นจาก2เหตุการณ์นี้จากทีมสื่อพลเมืองค่ะ
เชียงรายเมื่อไหร่ ท่านผู้ว่าจะประกาศภัยพิบัติครับ
การประกาศภัยพิบัติเนี่ยจะเกิดผลเสียมากกว่าผลดี เพราะในเรื่องของธุรกิจเนี่ยซึ่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย คงจะ ไม่มา
นี่คือความพยายามของประชาชนในพื้นที่ภาคเหนือตลอดกว่า 2 เดือน ที่พยายามช่วยกันเพื่อให้มีอากาศที่บริสุทธิ์ในการหายใจ ทั้งแจกแมสและทำเครื่องกรองฝุ่น ไปจนถึงการยกระดับทวงถามที่คนเชียงรายออกมาตั้งคำถามถึงมาตรการของรัฐ ทั้งในระดับจังหวัดและในระดับประเทศ
หนึ่งขอทราบแนวทางการแก้ไขปัญหา การวางแผนรับมือและนโยบายในระยะสั้นระยะกลางและระยะยาวต่อสถานการณ์ในปัจจุบันนี้นะคะ
ที่คนเชียงใหม่และตัวแทนคนภาคเหนือ ยื่นศาลปกครอง ฟ้องนายกรัฐมนตรี ฐานไม่ใช้อำนาจที่มี จัดการปัญหาให้ประชาชน สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความล่าช้าในการจัดการปัญหาของรัฐ ที่ไม่ทันต่อสถานการณ์ และไม่ตอบสนองต่อประชาชนในพื้นที่
ความกังวลคือว่า มันจะจบแล้ว เดี๋ยวฝนตกมาก็จะหยุดอีก เราเกรงว่าจะเป็นอีเวนต์แล้วปีหน้าเราก็จะเจอเหมือนเดิม เราอยากจะเห็น ความ active เราอยากจะเห็นมาตรการ เราอยากจะเห็นนโยบาย เราอยากจะเห็นอะไรที่ชัดเจน และปฏิบัติการไม่ใช่เป็นอีเวนต์แบบที่ผ่านมา
ฝุ่นควันภาคเหนือ แม้ปัญหานี้จะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับคนเหนือ ที่พยายามออกจากวังวนนี้กว่า 10 ปีแล้ว แม้รัฐบาลจะประกาศเรื่องนี้เป็นวาระแห่งชาติ เมื่อปี 2562 แล้วก็ตาม แต่ความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหายังมีความล่าช้าและไม่ตรงเป้า
เราต้องลงให้ลึกไปจนถึงรากของชุดนโยบายนะ ชุดนโยบายปัจจุบันเนี่ยวาระแห่งชาติ 2562 แล้ววาระแห่งชาติเนี่ยเข้าครม.ไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปสร้างชุดมาตรการตามวาระแห่งชาติ ก็จะพบว่าชุดมาตรการดังกล่าวเนี่ยมีปัญหาหมดเลย มีปัญหามาตั้งแต่แรก มีปัญหาตั้งแต่กระบวนทัศน์วิธีคิด ตั้งแต่นิยามปัญหาของภาคเหนือ ไม่พูดถึงปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือการไหม้ในป่า นะครับ เอาแค่นี้ก็ผิดละ นี่เป็นกระบวนทัศน์นะครับ และกระบวนทัศน์ดังกล่าวเนี่ยนำมาสู่ชุดมาตรการ ให้อำนาจผู้ว่าราชการจังหวัด single command ไปจัดการของคุณกันเองนะครับ ไอ้แค่นี้ ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องรื้อในทางนโยบาย ผมเสนอว่าพรรคการเมืองทุกพรรคให้ไปอ่านวาระแห่งชาติ ให้ไปรื้อที่กระบวนทัศน์ และสร้างชุดมาตรการเฉพาะ ของภาคเหนือ เฉพาะของภาคอีสาน เฉพาะของภาคกลางตอนล่าง เฉพาะของกรุงเทพ อย่ามาเขียนเหมา
นั่นคือมาตรการจะแก้ไขปัญหาในระยะกลางและยาว แต่จุดสำคัญคือเมื่อเกิดเหตุสถานการณ์เช่นนี้ ยาวนานกว่า 2 เดือนแล้ว คำถามจากภาคประชาชน คือมาตรการใดที่จะบรรเทาเหตุเฉพาะหน้านี้ได้อย่างทันท่วงที